ข้าวแช่เย็นส่งผลดีต่อระดับน้ำตาลในเลือดมากกว่าจริงเหรอครับ
เป็นเรื่องที่จริงนะคะ ข้าวที่เราหุงสุกแล้วเนี่ยเราเกิดไปแช่ตู้เย็นไว้ให้มันแข็ง ถ้าหากว่าเราไม่เอากลับมาอุ่นเลยเนี่ยจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยขึ้นได้ช้าลงกว่า
ข้าวที่แช่เย็นจะเปลี่ยนแปลงภายในกลายเป็นแป้งแบบทนต่อการย่อย
มันจะมีการเปลี่ยนแปลงของตัวโมเลกุลทำให้มันรู้สึกว่าแข็งขึ้นเหนียวขึ้น ซึ่งตรงนั้นเองก็จะกลายเป็นแป้งที่ร่างกายเราเนี่ยไม่สามารถย่อยแป้งตัวนั้นได้หรือย่อยได้ยากขึ้น ก็เลยมีผลทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยขึ้นช้ากว่า
ถ้างั้นเราควรหุงข้าวแล้วเอาไปแช่เย็นก่อนใช่ไหมครับ
คิดว่าคงไม่ขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าผลต่อการที่จะเปลี่ยนแปลงระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยไม่ได้มากขนาดที่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดลงมาเป็นปกติหรือดีขึ้นอย่างชัดเจน ผลต่อการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำตาลในเลือดของเราเนี่ยจริงๆขึ้นอยู่กับปริมาณของข้าวแป้งที่กิน เอาเป็นว่าถ้าเราชอบทานข้าวนิ่ม นิ่มมากเท่าไหร่เนี่ยโอกาสของการที่ระดับน้ำตาลในเลือดขึ้นสูงก็จะเร็วกว่าและมากกว่า เมื่อเทียบกับเรากินข้าวที่มันแข็งกว่าอยู่แล้ว โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปแช่
ที่สำคัญข้าวแข็งๆจากตู้เย็นเมื่ออุ่นให้นิ่มแล้วส่วนที่นิ่มก็กลับมามีคุณสมบัติย่อยง่ายให้น้ำตาลเหมือนตอนก่อนแช่นั่นแหละครับ
ซึ่งอาจจะยังหลงเหลือแป้งที่ทนต่อการย่อยที่เกิดจากการแช่ตู้เย็นอยู่บ้าง แต่อาจจะเหลืออยู่ไม่มาก และถ้าหากว่าท่านสามารถจะกินข้าวที่แข็งๆ โดยที่ไม่ต้องกลับมาอุ่นได้ ก็ไม่เกิดผลเสียต่อสุขภาพ อาจจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยขึ้นช้าลงนิดหนึ่ง แต่อย่างไรก็ตามมันไม่ได้ข้าวอย่างเดียว กับข้าวอย่างอื่นเองก็มีผลเช่นกัน